สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้สาลี่จะมาคุยกับเพื่อนๆถึง blush on สอง ชนิดค่ะ เป็นชนิดแบบผงแล้วก็เป็นชนิดแบบครีมนะคะ อันนี้เป็น blush on ที่มีขายใน drugstore ของเมืองนอกนะคะ แต่ว่ามีหลายๆคน หิ้วมาขายแล้วแหละนะคะสาลี่เห็นก็เลยอยากจะเอามาพูดคุยกันว่ามันคุ้มค่าสำหรับการที่เราจะไปเสียค่าหิ้วไหมนะคะ มาดูอันแรกเลยละกัน อันนี้จะเป็นแบบผงก่อนนะคะ ก็คือเป็น Maybelline Master Highlight ลักษณะหน้าตาเป็นแบบนี้สาลี่มีอยู่ด้วยกัน สาม สี เดี๋ยวจะไล่ไปทีละสีเลย เริ่มจากสีที่อ่อนที่สุดละกันนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ ยี่สิบ Pink Rose นะคะ หน้าตาเดี๋ยวให้ดูแพคเกจจิ้งก่อนละกัน หน้าตาลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ นะแล้วก็เปิดมาเนี่ยจะมี สอง ชั้นด้วยกัน ชั้นแรกจะเป็นตัว blush on นะคะ ชั้นที่ สอง จะเป็นกระจกแบบนี้นะคะ แล้วก็มีแปรงเล็กๆให้มาลักษณะแบบนี้นะคะ ทีนี้มาดูเนื้อสีกัน เนื้อสีชัดๆจะเป็นลักษณะแบบนี้ นะคะ เป็นเนื้อสีที่มีหลายๆสีปนกันนะคะ จะเห็นได้เลยว่าจะเป็นเส้นที่มีทั้ง matte เป็นเนื้อ shimmer ก็มีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวสาลี่จะสวอชวนๆกันให้ดู นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือสวอชหนาๆนะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ สีก็จะเป็นสีแบบชมพู ไฮไลท์แบบนี้เลยค่ะ เพราะตามชื่อเขาเลยเนี่ยนะคะ เป็น Maybelline Master Highlight ค่ะ เนี่ยเป็นแบบนี้ ลักษณะของ blush on รุ่นนี้นะ จะเป็น blush on slash highlight ก็คือใช้ไปแล้วไม่ต้องเติมไฮไลท์ก็ได้ เพราะมันมีความนวลของมันอยู่ในตัวแล้วนะคะ อันนี้เนี่ย เวลาที่สาลี่ใช้นะ นึกถึงอะไรรู้ป่ะ นึกถึงสองตัวนี้มากเลย นะคะ อันแรกเนี่ยก็คือ แม็ก Mineralize Blush นะคะ อีกอันนึงเนี่ยเป็น Becca Mineralize Blush เหมือนกัน คือจริงๆสาลี่รีวิวอันนี้ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูวิดีโอเก่าๆก็ได้ มีทั้งตัวนี้ เออ ตัวนี้ทำวิดีโอไปแล้ว แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้ทำวิดีโอเดี่ยวๆนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็น blush on ที่แบบให้ความวาว กับผิวแก้มของเราได้ดีมากนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมองหา blush on ที่กำลัง ลักษณะแบบนั้นอยู่ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกัน นะคะ ของ Becca ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่าเนื้อ shimmer ของ Becca เนี่ยจะละเอียดกว่านะคะ ทั้งหมดเนี่ยมีเนื้อ shimmer หมดเลยนะคะ ความ shimmer ของความวาวของเขาที่อยู่ในเนื้อ blush เนี่ยเหมือนกันนะคะ ถ้าให้เรียงความละเอียดนะคะ ให้เรียงความละเอียด Becca ละเอียดที่สุดนะคะ แล้วก็ตัว Maybelline เนี่ย อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็ของ MAC เนี่ยจะเป็นลำดับที่สาม ถ้าเรียงความละเอียดนะคะ Becca ละเอียดมากที่สุด Maybelline อยู่ตรงกลางนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นอันที่สาม ความดีความงามของ blush on ตัวนี้ อันนี้ที่สาลี่จะพูดถึงก็คือมัน เรียกได้ว่าเป็น dupe เลยอะก็ว่าได้นะคะสำหรับคนที่แบบว่ามองหา blush on สไตล์แบบวาวๆแก้มวาวๆเลยนะ ก็เป็น dupe เลยแหละของเจ้าตัว MAC อันเนี้ยนะคะ ลองดูนะคะ MAC อันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถ้าสาลี่จำไม่ผิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย หรือ หนึ่งพันสองร้อย เนี่ยแหละ อันนี้ขายใน Drugstore เมืองนอกอยู่ที่ประมาณราคาประมาณ สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยห้าสิบ อะค่ะ หิ้วมาขายไทยก็จะประมาณเนี้ย สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อย ประมาณนั้น ถามว่าทำไมเขาถึงขาย สี่ร้อยห้าสิบ ได้ เพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ซื้อหนึ่งครึ่งราคาอะไรอย่างเงี้ยบ่อยนะคะ เขาก็เลยขายที่ราคา สี่ร้อยห้าสิบ กำลังดีนะ สาลี่ว่า ทีนี้มาดู swatch สีถัดมากัน อันแรกเนี่ยสาลี่ไม่ชอบนะ สีเนี้ย สีชมพูรู้สึกว่าทาไปที่แก้มแล้วเนี่ย มันวาวเกิน แล้วมันก็แบบ มันเป็น false finish อะค่ะ มันดูแบบ มันดูเหมือนคล้ายๆแบบหยาบๆไปนิดนึงสำหรับสีนี้กับสีผิวสาลี่นะ สาลี่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่มีผิวขาวนะ น่าจะเหมาะกับสีนี้มากกว่า ทีนี้มาดูตัวถัดมาเบอร์ สามสิบ Coral เป็นลักษณะสีแบบนี้ อันเนี้ยสาลี่ชอบ ก็ดูสีดิ เหมาะไหมล่ะ เหมาะไหมล่ะกับคนสีผิวประมาณนี้อย่างสาลี่นะคะ เดี๋ยวสาลี่จะสวอชให้ดู เป็นลักษณะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยความวาวจะไม่ชัด ไม่ชัดเท่าสีชมพูนะ อันนี้สาลี่ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเทียบกันว่าตัวไหนวาวกว่านะคะ ก็จะบอกว่าตัวสีชมพูวาวกว่า เดี๋ยวมาดูสีนี้กัน สีนี้จะเป็นอันนี้ค่ะ เห็นไหมเพื่อนๆเวลาสาลี่ขยับมือแล้วเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่ามันเล่นแสงได้ค่อนข้างเยอะอะค่ะ ตัว shimmer เขาค่อนข้างละเอียดนะ สาลี่ว่าเป็น เป็นละเอียดมากนะคะ ถ้าพูดถึงใน range ของ Drugstore แล้วนะคะ เมื่อเทียบกับ blush on โทนเกาหลี อันนี้ถือว่าละเอียดมากนะคะ แล้วก็มาถึงสีนี้นะคะ สีสุดท้ายเป็นสีเบอร์ หกสิบ Deep Bronze ค่ะ อันนี้ชอบที่สุดนะคะ เชื่อไหมว่าพอสาลี่ใช้สีนี้ปุ๊บ ทาลงบนแก้มเดี่ยวๆเนี่ย มันคล้ายๆกับว่าเป็น blush on slash highlight slash bronzer ไปในตัวเลยอะก็คือมันให้ความบรอนซ์และผิวโกโก้ ตอนแรกสาลี่ไม่รู้เลยนะว่าตัวเองเนี่ยชอบสีนี้ แต่ว่าทาไปแล้วมีคนสองคนถามว่าไปทำอะไรมา หน้าใสขึ้น ตรงหน้าแก้มมาใสขึ้น บอก เฮ้ยก็ไม่ได้ทำอะไรนะ หน้านี่ก็แบบปกติเลย เป็นสิวเป็นอะไรปกติ ทำไมไม่ได้เปลี่ยนครีมไม่ได้อะไรนะคะ แล้วก็ไม่ได้เป็นคนผิวดีด้วย แต่มีคนมาทักตอนที่ใช้ blush on อันเนี้ยว่าเฮ้ยหน้าใสขึ้นสาลี่ก็เลยบอกเขาไปว่าคงจะเป็นเพราะ blush on ที่ใช้เนี่ยแหละ มันเลยทำให้หน้าใสขึ้นนะคะ อ่ะ มาดูกัน นะคะว่าสีนี้เวลาสวอชออกมาแล้วเป็นยังไงนะ อ่ะ เป็นลักษณะแบบนี้อยู่ตรงนี้ค่ะเห็นไหม เป็นแนวบรอนซ์นิดนึงค่ะ นะทั้งสามตัวเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยว่าเม็ดสีมันไม่ได้ชัดมากเพราะว่าเขาไม่ได้เน้นเรื่องเม็ดสีนะคะก็บอกแล้วว่าชื่อรุ่นมันเป็น Master Highlight มันเป็น Blush On slash Highlight ไม่ได้เน้นเรื่องเม็ดสีแต่เน้นเรื่องความวาวของเขานั่นเองนะก็คล้ายๆกันนั่นแหละอย่างเจ้าตัว แม็ก อันนี้ก็เหมือนกันนะคะถ้าไม่ขาวจริงๆเวลาปัดไปเนี่ยสีก็จะไม่ชัดเหมือนใน ในแผ่นที่เขาให้มาค่ะเดี๋ยวแป๊บนึง แกะยากจังเลยอะไอ้แพคเกจจิ้งอันใหม่เนี่ยนะคะถ้าไม่ขาวจริงๆก็จะไม่ได้สีชัดเหมือนในตลับนะคะเพราะว่ามันไม่ใช่จุดประสงค์หลักของ blush on ลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้เน้นความวาวที่พวงแก้มทำให้ผิวดูแบบมีไฮไลท์มีโหนกแก้มทำให้ดูสุขภาพดีประมาณนั้นมากกว่าซารี่เนี่ยชอบอยู่สองตัวเบอร์หกสิบนะคะตัวนี้ตัวที่แบบเป็นลักษณะ bronzer ด้วย blush on slash highlight slash bronzer เลยเจ้าตัวนี้นะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งชอบมากๆเหมือนกันก็คือเบอร์สามสิบ Coral นะคะอันนี้ไม่เหมาะคิดว่ามันไม่เหมาะกับตัวเองแล้วก็เท่าที่สวอตมาสามสีแล้วอ่ะอันนี้มัน shimmer อ่ะมันหยาบกว่าพูดง่ายๆเลย shimmer มันหยาบกว่าสองตัวนี้ค่ะก็เลยเดี๋ยวสีชมพูเบอร์ยี่สิบเนี่ยนะคะจะรีจะให้คนที่ขาวกว่าไปลองใช้ดูว่ามันจะ work กับผิวของเขาไหมอ่ะหมดแล้วเท่านี้ของ blush on แบบผงทีนี้มาดูอันนี้กันบ้างเป็นคล้ายๆกับว่าจะเป็นลายคู่ขนานกันเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็น Maybelline Master Glaze นะคะเป็นลาย Face Studio เหมือนกันนะเออใช่ Maybelline ที่เมืองนอกเขาจะมีหลายลายนะคะอันนี้เป็นชื่อลาย Face Studio อ่ะมาดูอันนี้อันนี้เป็นครีมบลัชสีที่สาลี่มีอยู่สองสีก็คือสียี่สิบ Pink Forever ใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> Pink Fever นะคะแล้วก็เบอร์สามสิบเบอร์ Coral Sheen เป็นลักษณะแบบนี้เปิดมาด้านใน หมุนขึ้นหมุนลงแล้วก็ Product มีอยู่แค่นี้กระจึ๋งหนึ่ง อันนี้สาลี่ซื้อมาอยู่ที่ราคาประมาณเนี้ยราคาประมาณเดียวกันสี่ร้อยนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าที่เมืองนอกเขาจะมีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งซื้อหนึ่งชิ้นที่สองลดครึ่งราคาอย่างเงี้ยบ่อยเดี๋ยวสาลี่จะสวอชให้ดู สาลี่นะกับครีมบลัชเนี่ยสาลี่เป็นคนที่ไม่ค่อยถูกโฉลกกันเท่าไหร่นะคะเพราะว่าซื้อมาทีไรแล้วครีมบลัชตาม drugstore เนี่ย โดยเฉพาะ drugstore นะจะเนื้อสีไม่ค่อยชัดเฮ้ยแต่สาลี่ชอบครีมบลัช high-end ของสาลี่ที่สาลี่มีนะสีมันชัดดีแต่ว่าครีมบลัชใน drugstore เนี่ยจะต้องยอมรับกันเลยว่าเนื้อสีไม่ค่อยชัดถ้าเกิดคุณขาวคุณใช้ได้ถ้าเกิดคุณสีผิวเข้มๆเนี่ยใช้ไปบิ้วไปเถอะนั่งบิ้วไปอยู่นั่นแหละกว่าสีมันจะมานะคะก็อันนี้เป็นหนึ่งตัวที่สีค่อนข้างชัด อันนี้สีตามแท่งลักษณะแบบนี้ นะคะสลี่ไม่แน่ใจอ่ะพอสีมันจะเปลี่ยนหรือเปล่าเพื่อนๆจะสังเกตเห็นนะว่า เนี่ยสีระหว่างช่วงบนกับสีระหว่างท่อนล่างของแท่งเนี่ยมันคนละสีเลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันเพิ่งจะสังเกตเห็นเหมือนกันนะคะเนี่ยนะแล้วก็เป็นสีแบบนี้สีชมพูอีกสีหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีสามสิบ Coral Sheen เดี๋ยวสวอชให้ดู เป็นสีแบบนี้ เห็นปะ นะคะมันก็จะตัวนี้ตรงหน่อยตัว Coral Sheen เนี่ยจะตรงหน่อยนะคะถามว่าสลี่ชอบไหมรุ่นนี้ก็ชอบนะถือว่าเป็น blush on drugstore ที่ดีแต่ก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้เลยว่าถ้าให้วางเรียงกันแล้วระหว่าง blush on เนื้อครีมที่สลี่มีอันนี้ไม่ใช่ตัวโปรดที่สุดนะคะจริงๆมันใช้ง่ายนะแล้วก็ติดทนด้วยสลี่แบบหยิบเจ้าตัวเนี้ยสีส้มเนี่ยมาทาทาแล้วก็ปื้นปื้นปื้นไปแบบนี้แล้วก็ออกไปข้างนอกได้เลยมันคล้ายๆกับจะเหมาะกับในวันที่แบบ make up no make up อะลักษณะแบบนั้นนะคะเวลาที่เนื้อเกลี่ยไปแล้วเนี่ยมันเข้ากับผิวได้ดีนะไม่ได้เป็นปื้นหรือไม่ได้เป็นคราบอะไรเท่าที่สลี่ลองใช้ดูนะคะเป็น blush on drugstore ที่ดีแต่ไม่ใช่ตัวที่โปรดที่สุดของสลี่แค่นั้นเองนะเพื่อนๆก็ลองชั่งใจละกันมันเหมาะสำหรับแบบ เออไม่รู้จะเล่นอะไรเบื่อเบื่ออยากจะใช้ตังค์เอาซื้ออันนี้ดีกว่าถามว่าเป็นแบบ Holy Grail แบบหืมจะต้องซื้อจะต้องแบบ ลองเลยไหมอะไรอย่างเงี้ยสลี่ว่าก็ยังนะยังไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ายอมรับนะยอมรับว่าสองตัวเนี้ยนะคะสี blush on รุ่นนี้มันค่อนข้างจะชัดนะสีผิวเข้มๆของสลี่ปัดไปแล้วมันก็ยังเห็นอยู่แล้วก็ข้อดีของมันก็คือมันไม่เป็นคราบนั่นเองนะคะอันนี้ก็เป็นสองตัวที่สลี่จะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะถามว่าสลี่แนะนำไหมก็แนะนำใครที่อยากจะลอง dupe ของเจ้าตัวเนี้ย Blush on Mac Mineralize ตัวเนี้ยค่ะก็ลองดูเป็นรุ่นนี้ดูราคามันต่างกันเยอะเหมือนกันนะคะอันนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย อันนี้น่าจะประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ ไม่ไม่น่าจะเกินนี้ค่ะนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยมันก็ดีนะเป็น blush on ที่เนื้อดีใน drugstore แต่ว่าแค่ไม่ใช่ตัวโปรดเพราะว่าสลี่ได้ลองใช้ตัวที่ดีกว่ามาแล้วแต่ว่าตัวที่ดีกว่าของสลี่มันก็แพงกว่าเจ้าตัวนี้อีกฉะนั้นมันเหมือนแบบเป็นการชั่งใจมากกว่าว่าซื้อมาแล้วมันคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปไหม budget ของเรามันอยู่ตรงไหนนะคะอย่างสลี่ลองอันที่ดีกว่ามาแล้วมันพอมาลองอันนี้มันก็เลยรู้สึกเฉยๆแต่ว่าไอ้ตัวพวกนู้นมันก็แพงกว่าตัวนี้มัน บอกไม่ได้ไปตัดสินใจกันเอาเองนะคะมีแค่นี้สำหรับการพูดคุย blush on ทั้งสองรุ่นของ Maybelline นะคะคิดว่า Maybelline น่าจะเอาเข้ามานะ Line Face Studio เนี่ยมันเป็นไลน์ที่แบบดีอยากให้สาวๆไทยได้แบบมีโอกาสได้หยิบได้ลองได้ลองเล่นกันบ้างนะคะมีแค่นี้นะคะใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับ blush on ทั้งสองรุ่นนี้คอมเมนต์มาถามกันวันนี้สลี่ไปแล้วเจอกันใหม่เทปวิดีโอหน้านะคะบ๊ายบาย